แพ็คของ แพ็คของ สวัสดีจ้า ไอ แอม อุ๋มสวัสดีทุกคนนะจ้ามื้อนี้แพ็คของแพ็คบักเขือตะเสาเลยจ้า แพ็คบักเขือขายจ้ามื้อนี้ ของพี่ยี่สิบสองสิ
ฮะ
พี่กันยัง
เหงื่อออกแล้ว
แพ็คของขายจ้ะ
เหงื่อออกแล้ว
นี่เหรอช่องช่องกีชิก แพ็คของขายจ้าวันนี้ แพ็คบักเขือขาย
อันยัง
แพ็คของขายจ้าวันนี้ยิงอ้อไปไหนแล้ว
อยู่นี่ โอบะ กองบาง
แพ็คบักเขือขายจ้า อึบพูแล้วกะ ตอนแล้วกะพูพูแล้วกะแพ็ค อันยอง ห่อนเลยละ
ร้อนแล้วร้อนแล้ว เต้าอ่ะ
จักสิเอาอีหยังแท้
เลอะเทอะเขียงน่ะเขียง ของมัน
เห็นไหมเห็นอยู่
เห็น เห็นอยู่ไปว่า มายกอันนี้ ยกกล่องมาให้พี่บิ๊กด้วย
เอามาเลยไม่ได้เหรอ เห็นคุณลุงหมามาเลยไม่ได้บอก
ติดพี่กัน
อ๋อ
ไม่เปียกนี่เท่าไหร่นะ ก็ขยับถาดมะเขือแล้วก็เอาวาง
ขยับมาเขียตู้ใส่กันแล้วเอาขึ้นหลายแก เนี่ยมาที่บ้านนี่มาที่บ้านมาที่บ้านเลยมาที่บ้านเลย
ไม่เอาหนูออกไปเลย ไม่ฉัน
เอาได้แป้ง
ข้างหลัง ข้างหลัง รู้เรื่องอ้วน เยี่ยม
วางเป็นหัวบอกเกลือหัก
การหลบนะ
เออหัวหน้า พอป่ะพอเดียว เหลือ
รถสนี่มันปะ
มาตรงนี้แหละ
เหลือสองสองแพ็ค
ปากจ้า
พี่บิ๊ก
อยู่ตัวไหน ยักเอาสิ่งไม่หนีก็ได้
อันนี้ได้ใช่ไหมพี่บิ๊ก
ว่าง
มาเสร็จแล้ว
จะไปสุด
เต็มพอดี
แพ็คของแพ็คของ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แพ็คแล้วเกลี้ยงเรียบร้อยดี แพ็คบักเขือขายเสร็จแล้ว อุ้มกะสิมาเช็คยอดบักเขือที่ต่อหมู่วานเนาะจ้ะหมู่วานอุ้มบ่ได้เช็คยอดตอนค่ำบ่ได้เช็คยอดปกติที่เช็คตอนค่ำ หมู่วานนี่บ่ได้บ่ได้เช็คเนาะจ้ะก็เลยสิ ไอเช็คแล้วเช็คตอนเช้าเอาเนาะจ้ะเช็คบักเขือกันจ้ะกะสิมีบักเขือ กับบักเขือเทศที่ต่อกับบักเขือม่วงเนาะจ้ะเดี๋ยวไปเช็คยอดกันเลยจ้า อันนี้คือบักเขือ ที่เฮาต่อเมื่อวานนี่ อันนี้บักเขือ บักเขือม่วงต้นตอบักเขือพวงนะจ๊ะ เมื่อวานออกกระสากับบิ๊กต่อ แล้วก็สิมีบักเขือม่วงต่อกับต้นตอบักเขือเทศเนาะจ้ะที่อุ้มต่อกับพี่กันเมื่อวาน เดี๋ยวมาเช็คยอดเบิ่งเลยจ้ะว่าเฮาได้จักถาดจัก อันนี้เนาะจ้ะเฮาสิลงยอดไว้เป็นล็อตเป็นล็อตเป็นมื้อไปเนาะจ้ะ อุ้มก็สิเช็คลงใส่สมุดแบบนี้ไว้เนาะจ้ะ สมุดที่อุ้มลงยอดไว้ อันนี้ล็อตพันเจ็ด สองพันสาม หนึ่งสองยี่สิบ ห้าสิบห้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดค่ะ อันนี้อุ้มก็เช็คบักเขือเสร็จแล้วก็เป็นบักเขือที่ต่อยอดกับต้นตอบักเขือพวงนะจ๊ะ ต่อไปสิเช็คยอดบักเขือม่วงที่ต่อยอดกับบักเขือเทศนะจ๊ะ ต่อไปก็สิเช็คยอดบักเขือบักเขือม่วงที่ต่อยอดกับบักเขือเทศนะจ๊ะ นี่ แล้วนี่มีลาเบลอุ้มก็สิเอาลาเบลแปะนะจ๊ะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นยอดบักเขือนะจ๊ะ นี่เป็นชื่อบักเขือม่วง ต่อกับบักเขือเทศนะจ๊ะ คือไผ่ติ่ง เป็นพันธุ์ออโตคิงต่อกับต้นตอบักเขือเทศไผ่ติ่งนะจ๊ะ ผมก็สิแปะลาเบลแบบนี้ ก็นับยอดเลยจ้ะ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า สี่สิบ ห้า ห้าสิบ เมื่อวานนี้เขาก็ต่อได้ห้าสิบถาดนะจ๊ะ นี่จ้ะ เสร็จแล้ว มันก็สิเปื้อนๆเนี่ย นี่คือลงยอดเสร็จแล้วนะจ๊ะ ลงยอดเสร็จแล้วอุ้มก็สิไปต่อยอดบักเขือต่อนะจ๊ะ มื้อนี้เราก็สิต่อยอดบักเขือกับบักเขือเทศอีก เมื่อกี้ถาดแล้วก็สิต่อบักเขือต่อจ้า แยกย้ายกันไปเฮ็ดงานแล้วนะจ๊ะ หลังจากที่เราแพ็คบักเขือเสร็จแล้ว ไปจ้า ไปต่อยอดบักเขือเทศกันจ้า คนเตรียมยอดนะคะ เทียนเตรียมยอด จีบเป็นคนเอายอดมาให้นะจ้า ต่อยอด
มาส่งแล้วค่ะ
มันคือขี้กันทั้งสี่ละจิบ ของมาส่งแล้วจ้า
มีเยอะนะคะวันนี้
เยอะเลยเหรอ
หัวจะไหนกิน ฮะ ซื้อสองตัว พูดได้ไหม
อันนี้ก็ต่อยอดเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต่อยอดนะคะ ต่อยอด ต่อยอดเหมือนเดิมนะคะ
กลับมาต่อยอดแล้วจ้า
หลังจากแพ็กมะเขือนะจ๊ะ
เสือแล้วกลับมาต่อ
ได้อยู่ ตามมะเขือนะคะ
นี้ต้องเอาต้น ใส่เอาต้นอ่อนออก เปลี่ยนต้น
เปลี่ยนต้นมะเขือ สองสาวเฮ็ดหยังจ้า
ย้ายอุณหภูมิ
ย้ายอุณหภูมิ
ย้ายมะเขืออุณหภูมิมะเขือเริ่มโตแล้ว ย้ายออกมาจากเราอนุบาลมาเราประถม
<laughs> แล้วก็ไปสู่มัธยม
แล้วพอเราเอาไปปลูกมันก็จะเป็นมัธยม เราขายมันเป็นจบมหาลัยแล้วปตรีแล้ว มัธยมต้น เอาดอกไม้เอามะเขือเทศไป
เอาของออกตู้ เอาของออกตู้นะจ๊ะ อันนี้ อันนี้แรกเกิดจ้ะ อันนี้แรกเกิด
แรกเกิดกำลังจะคลอดแล้ว
อันนี้คืออะไร มะเขือเทศเหรอ
มะเขือเทศ คลอดแล้ว
อืม นี่คือมะเขือเทศ ต้นตอก็ยอดนะจ๊ะ อันนี้ต้นตอหรือยอด
อันนี้ต้นตอ
ต้นตอ
ยอดอยู่นู่น
ยูนิคอร์น
ยอดเป็นยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น
ก็ มีน้ำไหมปะ
เอาไปย้ายเราสาม
ก็ เต้น
เอาออกจากตู้หมดยัง
หมดแล้ว ปิดประต
ไปเลย
ู
ตอนบ่ายแดดแรงมาก
เป็นแต่แม่ครัว
เป็นแต่แม่ครัวเหรอหนอ
อะไร
เป็นแต่แม่ครัว
มื้อเช้าหนาวว่าซั่นบ่ายมาร้อนอีกเลย แดดออก
ออกไปข้างนอกสิ
<laughs>
แล้วคุณจะรู้ว่าหนาวหรือ
เขายังมาเปิดผ้ายางไงมันเลยร้อน
ป๊าดขนาดเขาไปยืนหาบักดันแล้วรถมาเข้า
หิมะอยู่ไหน ฮะ น่าจะมีเข้าไปสมัครยัง ทำไมล่ะ
ที่มันต้องไอ้นี่ไหม
พอสี่โมงก็ค่ำแล้ว
มาเห็นเห็นไฟเราสองสามดวงตอนนี้จมแมบแมบอยู่เนี่ย
มันแป้งอยู่ไกลไกลแล้วบ่เห็น
มันหนาวให้เราสอง
นี่ละจ้างานที่พวกอุ้มเฮ็ดมื้อนี้เนาะจ้างานเกษตรประเทศเกาหลี งานสวนของเราก็เป็นโรงเพาะนะจ้าแต่ละมื้อเราเฮ็ดหยังแหน่อุ้มก็สิเฮ็ดคลิปมาให้ทุกคนเบิ่งเรื่อยๆจ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จบแล้วผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจาก ไอ แอม อุ๋มเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ้มได้เฮ็ดคลิปมาให้ทุกคนเบิ่งอีกนะจ้าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่จ้า